คุณทำงานออฟฟิศ แปด ชั่วโมงทุกวัน งั้นตับอ่อนของคุณกำลังต้อง OT เพิ่มอีก สิบหก ชั่วโมง คุณมักจะชินกับเรื่อง นั่งตลอด หกถึงแปด ชั่วโมงโดยไม่ลุกขึ้นออกกำลังกาย รีบกินข้าวเที่ยงกับข้าวขาวกับข้าวผัดรสหวานน้ำอัดลมชานม ดื่มกาแฟนมเย็นเพื่อความตื่นตัว เครียดได้หลายๆงานต่อกันฮอร์โมนสเตรสเพิ่มขึ้น ส่งผลทำให้อินซูลินทำงานไม่ดีน้ำตาลกลูโคสไม่ได้ดูดซึมเข้าสู่กล้ามเนื้อทำให้ค่าน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่ติดต่อนานทั้งวัน คุณไม่จำเป็นต้องลุกหนีออกจากออฟฟิศเพื่อมีชีวิตที่สุขภาพแค่ปฏิบัติตามขั้นตอนเหล่านี้ สัดส่วนข้าวมื้อเที่ยง เศษหนึ่งส่วนสองผัก เศษหนึ่งส่วนสองโปรตีน เศษหนึ่งส่วนสี่แป้งที่มีค่า จี ไอ ต่ำ หลีกเลี่ยงชานม กาแฟนม แทนด้วยน้ำเปล่า ชาขม ทุกหนึ่งชั่วโมงให้ลุกขึ้นเดินออกกำลังกาย สองถึงสาม นาทีหมุนข้อมือยืดไหล่ นั่งสมาธิสั้นๆ ห้า นาทีก่อนเลิกงานคอร์ติโซลลดลงน้ำตาลในเลือดคงที่ขึ้น สัดส่วนข้าวมื้อเที่ยง เศษหนึ่งส่วนสองผัก เศษหนึ่งส่วนสองโปรตีน เศษหนึ่งส่วนสี่แป้งที่มีค่า จี ไอ ต่ำ หลีกเลี่ยงชานม กาแฟนม แทนด้วยน้ำเปล่า ชาขม เซฟวิดีโอนี้ไว้ เพราะแต่ละชั่วโมงที่คุณนั่งติดกับเก้าอี้คือคุณได้ห่างไกลกับความคงที่ของระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มอีกก้าวหนึ่ง